อยากให้พูดถึงความเป็นมา นี้หน่อยค่ะ
ความเป็นมาของแบรนด์ใช่ไหม
ความเป็นมา ใช่ค่ะ
ก็เมื่อกี้เหมือนที่ที่บอกบนเวทีนะครับ จริงๆอ่ะนิยมยีนเกิดจากคนสามคนนะครับ ที่มีความรักในยีนนะครับ มีความหลงใหลในยีนนะครับ แล้วก็อยาก ผลิตยีนให้เหมาะสมกับสรีระของคนไทยก็เลยร่วมกันก่อเกิดแบรนด์นิยมยีนขึ้นมาครับ
ก็อย่างที่บอกครับพวกเราก็มีความรักในยีนนะครับ แล้วก็อยากส่งต่อความรักของเรา แล้วก็สไตล์การแต่งตัวของเราที่ที่เราคิดว่า ผลิตขึ้นมาเพื่อให้เหมาะกับคนไทยเลยส่งต่อกลับไปให้ให้ลูกค้าที่เราที่เราที่สนับสนุนเราตลอดนะครับ
และสำหรับแคมเปญนี้ค่ะมีความพิเศษอะไรยังไงบ้าง
ครับก็แคมเปญนี้จริงๆเราใช้ ใช้ชื่อว่า Big Thanks Big clearance sale นะครับหรือจริงๆอ่ะเราใช้ตัวย่อว่า ซี อาร์ เอส นะครับ Clearance Sale จริงๆมันเปรียบเสมือนว่าเป็นการขอบคุณลูกค้าดีกว่านะครับเพราะว่า ตั้งแต่ทำ ทำแบรนด์มาเนี่ยเราก็ออกคอลเลคชันใหม่กันเยอะมีแคมเปญดีๆกันเยอะนะครับแต่ว่า มันไม่เคยมีแคมเปญไหนที่จัดได้ยิ่งใหญ่ได้อลังการได้เต็มพื้นที่อะไรขนาดนี้นะครับมันที่เหมือนที่ผมบอกบนเวทีว่ามันไม่ใช่เป็น
อ่า
แคมเปญที่ดีที่สุดของปีนี้แต่เป็นแคมเปญที่ดีที่สุดตั้งแต่เราเคยเปิดแบรนด์มาเลยดีกว่าครับ
นะคะและ
ก็เราอยากจะขอบคุณลูกค้านะครับ อย่างที่บอกว่า สิ่งสำคัญเลยเนี่ยคือลูกค้าสนับสนุนเรามาตลอด ก็เลยอยากขอบคุณลูกค้าโดยอยากให้ทุกคน ได้ช็อปสินค้าของเราในราคาที่พิเศษสุดๆ ไม่เคยทำมาก่อนครับ ถูกที่สุด
พลาดไม่ได้เลยแคมเปญนี้และกับการที่เลือกน้องก้องกับน้องโทมัสมาสำหรับงานนี้ค่ะพี่
พลาดไม่ได้ครับ ก็น้องสองคนเป็น ดาราที่มีชื่อเสียงแล้วนะครับ แล้วก็แฟนคลับค่อนข้างเยอะ ก็อยากจะเอาน้องออกมาแล้วก็อีกอย่างนึงน้องใส่ยีนสวยมาก จริงก็ใส่ เสื้อรุ่นเดียวกับผมเลยแต่ใส่สวยมาก
หล่อใกล้เคียงกันเลยค่ะพี่
นะครับผม อยากจะถอดทิ้งเลย
โอ้ยเหมือนกันเลยครับ
เออไม่ค่ะ
ครับ ก็นั่นแหละครับก็ มี น้องสองคนก็ถือว่าเป็นไอคอนนะครับของดาราวัยรุ่น แล้วก็ใส่ยีนสวยมาก รูปร่างดีก็ ก็เลยพาน้องขึ้นมาโชว์ให้ให้ทุกคนแฟนคลับแฟนคลับเห็นนะครับว่าใส่ของนิยมยีนแล้วสวยยังไง
ต้องเป็นยังไงใช่ไหม
นะครับใช่
ยังไงบ้างคะแบบว่าพอน้องใส่แล้วเท่แค่ไหนคะพี่
อย่างที่คุณแบงค์บอกครับไรที่ติเลย
เออ
นะครับ
อ่าคนมากับกล้องเนาะไงไหมคะที่พี่ๆเขาแบบว่าเลือกเรามาแล้วก็แบบชื่นชมขนาดนี้
ครับก็ดีใจครับที่แบบพี่ๆเลือกเรามาแล้วก็แบบดีใจที่แบบได้มาร่วมงานกับนิยมยีนอีกรอบหนึงครับก็รอบที่แล้วก็ได้ร่วมงานกันแล้วที่สระบุรีครับแต่รอบนี้ได้มาที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ดีใจมากเลยครับที่ได้มาร่วมงานกับนิยมยีนอีกรอบหนึ่งครับ
เป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้ร่วมงาน รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยเพราะว่าเราก็เป็นแบบเป็นแคมเปญที่ ซึ่ง ก็เป็นเกียรติมากๆได้ร่วมงาน
ใส่ยีนแล้วเท่ขนาดนี้คือแบบฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆเขาต่อไปอีกไหมเดี๋ยวเขามีอีกหลายแคมเปญนะเออ
โอ้ยมีอีกหลายคำเปเลยเหรอครับ
อ่าไม่ต้องห่วงครับยังไง
เขาเขายอดนิยมขนาดนี้ไงยีนเขาสวย
ยัง ยังไงน้องเดี๋ยวอาจจะได้ร่วมงานอีกแน่นอนนะครับ
โอ้ย
อ่า
โอเคนะครับ
อันนี้ออก
ฝากเนื้อฝากตัว
คุณ
ชอบเลย
ด้วยครับ
ครับ
ค่ะพี่ <laughs> งั้นรบกวนที่ฝากแบรนด์แล้วก็ฝากแบบว่าแคมเปญพิเศษอะไรนี้หน่อยค่ะ
ครับจริงๆจริงๆเรามีสโลแกนอยู่นะครับสโลแกนของแบรนด์คือพลังบวกที่สวมใส่ได้นะครับเราอยากให้เราทำแบรนด์ขึ้นมา ต้องการให้มันรู้สึกว่าเป็นมากกว่าเสื้อผ้านะครับมันเป็นก็เรียกว่าอะไรเป็นเป็นดีไซน์เป็น อารมณ์เป็นความรู้สึกนะครับดังนั้นน่ะขออยากฝากนิยมยีนนะครับให้อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ
ก็ เดี๋ยวนี้ครับการแต่งตัวเราเปิดกว้างมากนะครับนิยมยีนเรามีรุ่นสินค้าค่อนข้างมากสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็ทุกสไตล์การแต่งตัวก็อยากฝากบอกทุกคนว่าเปิดใจนะครับให้แบรนด์ไทยแบรนด์นิยมยีนนะครับลองลองเข้าไปเลือกดูที่ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับเรามีสาขาอยู่แทบทุกที่ทั่วประเทศนะครับก็ลองเข้าไปดูแล้วคุณจะไม่เสียใจครับ
ขอบคุณค่ะ แต่ก็ถ่ายด้วยได้เลยนะคะ